ลูกยื่นให้มะลิน้อยที่ร้อยรัก กราบที่ตักด้วยรักแม่ไม่แปรผัน บอกแม่ว่ารักแม่ล้นพ้นรำพัน จะสร้างฝันให้แม่เห็นเป็นคนดี แม่รักเจ้า เจ้ารักแม่แน่วแน่หมาย เจ้าเป็นชายจงบวชเณรเป็นพระสงฆ์ เจ้าเป็นหญิงจงหยิ่งศักดิ์รักยืนยง ความซื่อตรงศีลธรรมความดีเทอญ ฝากไว้นะ ท่านใดคุณแม่ยังอยู่ เราก็ดูแลท่าน พาท่านไปสั่งสมบุญเป็นประจำสม่ำเสมอ แต่ท่านใดที่คุณแม่จากไปแล้ว เราก็ไปทำบุญและอุทิศบุญไปให้ท่านเหล่านั้นนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพร ให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขกายสุขใจ ได้ตอบแทนพระคุณมารดาบิดาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร